แบบไหนที่แก๊งลี่ฟินขอทีละคน
แบบ body ต่อ body อะค่ะ
ดิฉันก็ต้องเรื่องของรสชาติ ถ้ารสชาติอร่อยค่ำคืนนั้นก็จะอิ่มใจ
ก็ต้องแอ่นละแนงป้า
เราจะอยู่นะคะดูเธอแอนรันนางจับที่หัวใจฉันแล้วก็เธอแรงแรง
แบบแฟนตาซี
เรื่องแบบไหนก็ไม่รู้เลย
บางมีปุ่มครับ
แบบบางแล้วก็ไซส์ XL ขาวค่ะ
หน้าหลังใต้เตียงบนเตียง บนโต๊ะ ปกติเวลาทำงานแบบพวกวาดรูปอะไรนะทำได้หมดเลยทุกที่
แบบไม่ต้องรู้ตัว
มีลูกเล่นแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
แบบคำใหญ่ ๆ ครับ
อย่าหยุดแบบอย่าหยุด
แบบสับสับมาเลย
รู้ไหมทำไงถึงจะฟินได้มากกว่าเดิมครับ
ทำไงอะฮะ
ต้องนี่เลยครับ Pleasure for All นะครับ จาก Durex ไม่ว่าเพศสภาพไหนทุกคนมีสิทธิ์ฟินได้นะครับ รับไปลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
อยากใช้อยากสับสับมาเลย
Durex ร่วมสนับสนุนทุกความหลากหลาย จะต่างไซส์ต่างเพศต่างวัย ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงความฟินขั้นสุดบนเตียง